អូមកស៊ូហើយ មកលវៈ ทำไมមានខុសមែន อันนี้លវៈ មាន 100,000
อันนี้คือการหมั้น พิธีหมั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ก็ราคารู้แล้วเนาะ 40,000 ทอง 1 บาทนะครับ หมั้น แต่งก็ 400,000 ทอง 5 บาทนะครับ ก็ 400,000 ทอง 8 บาทผม พิธีเส้นก็จะมีเหล้าขาว น้ำเปล่า แล้วก็น้ำหวานนะครับ
เราแซงมา 6 บาทถึง
อาจจะฟังไม่ออกเนาะ
ตายายรับรู้รับทราบกันเลย
ก็คือบอกปู่ย่าตายายนั่นแหละครับ
ยายเทงยายสนอกสบายอ๋อเฮ้ย ยายตาแต่จ้องยายนี่ ยายนี่ ยายแต่เงี้ยแต่เพิ่มเงี้ยแต่เพิ่มเยอะ
ถ้าผมเป็นพยอ ดูครับ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บครับ ดูครับ ชิ่งลงก่อนอีกแล้ว ดู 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 ดู
ทำบาปมาก ไม่ลง ต่อคลิปอยู่
ได้กี่คลิปแล้ว สอง
ดึงคอยจับเลย อยากน้ำก็จะทิ้งเนาะ ตกลงเลย
ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ พูดง่าย พูดกันง่ายๆ ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก
อ๋อ
เอาอีก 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 เอ๊ะ ทำไมตายายชอบกินเหล้าขาวจังเลยอะ ฮะ ทำไมชอบกินเหล้าขาว
กินเหล้าขาวแล้วมันเมาเร็ว
เหล้าขาวมันอร่อยบ่
อร่อยมาก
เหล้าขาวอร่อยไหม
ลุกเรียกว่าจะเรียกว่าจะพระ
ต้อง พี่นนท์ต้องขยันเลยครับ เก็บเงินแต่งนะครับ เอาอีก เอาอีก เออ เอา เออ เอาอีก นี่ เต็มแก้วพอดี
ตาเด้งเดียวเนาะ คนเจ้าเด้งเนาะ เด้งเอาเด้งเดียวเด้อ จับเลยนี่
เรียกได้ เรียกได้ เรียกได้
เนาะ
เ
ครับ กินเสร็จก็ต้องล้างมือล้างไม้ เอ้ย ล้างเท้านะครับ
ថ្ងៃសែនហ្មង
วันแต่งเดี๋ยวค่อยคุย โอ้ย โรกันสลากัน หาเงินก่อน หาเงินแสนก่อน ตาบอกไม่ต้องรีบ ไปหาเงินมาก่อน
ให้พ่อได้ก่อนลูกได้หลาน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย น้าเนี่ย น้าเนี่ย ยกไปลูกไป
อะไรเนี่ย เลือกยัง
แหม คนข้างนอกอ่ะ เนี่ย เอาเสื้อแดงมายกไปแล้ว ตา
เฮ้ย ตาแล้วยกเลย จะแต่งอีกรอบไหม สลอ รอบนี้แต่งเป็นล้านเลยนะ
แต่งกับใครล่ะ
ก็แต่งกับตาดมนั่นแหละ
ไม่มีเงินค่าสินสอดแล้ว
เอ้า
แต่งพอได้ถ่ายคลิปอย่างนี้บอก
แต่งใหม่ไง ก็แต่งออกสื่อเลย
ตอนนั้นมัน
ตอนนั้นมันไม่มีคนรู้เนาะ อันนี้แต่งใหม่ แต่งออกสื่อเลย
เนี่ย อาจารย์นะ มุ้ยเอ้ยจ้ะ กี่ชั่วเจ้ากี่
เดี๋ยวไปดูฉากหน่อย เขาเรียกอะไรนะ ฉาก พี่สาว ชื่ออะไรนะ
ชื่อเหมียวค่ะ
เหมียว โอ้ เหมียว เหมียว อันนี้ทำช่องด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ ของไอ้นุ่น
อ๋อ ถ่ายให้นุ่นเหรอ ครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้น่าจะผูกข้อไม้ข้อมือหรือเปล่า N and N ครับ นี่นะ ครับ เดี๋ยวจะให้พี่นพนะครับ เป็นตากล้องให้
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ถ่ายรูปนะ
เอ็งมีเบอร์เสี่ยแจ็คไหม ฮัลโหล มีเบอร์เสี่ยแจ็คไหม เออ นั่นแหละ โทรไปหาเสี่ยแจ็คเลย เออ
ไม่รู้ทุกเทเทียมเทนะมึง
จัดถ่ายรูปสวยๆ หน่อย
ตอนนี้ก็ถ่ายรูป
ยิ้มไปเลย ยิ้มไปเลย วันนี้วัน
ทอง 1 บาทกับเงินประมาณ 50,000 ผมจำไม่ได้
เจ้าสาวด้วย
ใกล้ๆ นิดนึง คิดก่อน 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 คิดนิดนึง
ถ่ายผู้สาว
หันหน้าใส่กัน
โอ้ย เอาเลย
ไม่เปิดมืด
ไม่เป็นไร เธอไม่เป็นไร วันนี้ไม่มีโควิดหรอก
ยกมาให้ยาย ให้แม่
แม่ไป
แม่ไป อันนี้ให้แม่กับพ่อเนี่ย
แล้วแม่ก็ใส่เลย
จ้า จ้า เส้นชิบหาย จะทุบทิ้งวันนี้เลย
ไม่
จับนะ มุด ทำไมไม่จับอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ใจ เคลียร์เธอซีโรซีซ้ำกับเคลียร์เด้อ ไม่เอาเคลียร์นำน้ำเด้อ
ดีไม่แน่นะ เดี๋ยว
เอ๊ะ เธอเคลียร์โรซีเด้อ เก็บค่าเด้อ นี่ถ้าเธอเคลียร์โรซีนะ เธอเคลียร์โรซีนะ นี่ใหญ่เนาะ
เรื่องเมน แต่อันนี้เรื่องเมน เรื่องเมนเนาะ ความถึงนี่จำบ้านต่อจ้ะบอก จำถึงเจ้าอยู่
เธอเคลียร์โรซี
ต้องเธอเคลียร์โรซีเด้
ให้แม่ทางนู้นน่ะ แม่ตัวเอง แม่
ก็ยกเงินให้แม่ครับ ยกเงินที่หมั้น
หมั้น 400,000 หมั้น 400,000
40,000
40,000
ไม่ต้องคิดไป ใช้ในสมอง
สี่อย่างนั้นก็สี่ทั้งหมดเนาะ
สามครั้ง สามครั้ง พระพุทธ ธรรม พระสงฆ์
ใส่ให้ด้วย ไม่ ใส่อะไรก่อน ใส่ทองก่อนหรือใส่แหวน
ใส่
ใส่คอก่อน
ใส่ทองก่อน แล้วก็ใส่แหวน
ใส่ข้อมือ แล้วก็ใส่แหวน
ใช่
เจ้าเนี่ย
เอาหยิบไป อย่าสั่นนนท์ อย่าสั่น
ถือถ่าย
อย่าสั่นนนท์ อย่าสั่น ใจนิ่งๆ ไม่งั้นเองก็ถอดทองพ่อใส่ให้ก่อนก็ได้
โอเค หนึ่ง สอง
ในคอนั่นน่ะ
ขอมือคนละข้างชี้หาอย่างนี้ น้องนนท์ด้วย ชี้หาอย่างนี้
เนี่ยพ่อแกยิ้มตลอดเลยนะ พ่อแกดีใจ พ่อแกยิ้มตั้งแต่ตอนเข้ามาเลย ตั้งแต่เข้ามาเลย ขนาดใส่แมสพ่อยังยิ้มอ่ะ
ยิ้มไม่เห็น ใส่แมสแล้วยิ้มเห็นที่ไหน
ยกขึ้นนิดนึง โอเค
ยิ้มยังเห็นฟันว่ะ
เห็นฟันอย่างเดียว
เห็นฟันแหละดี
ถ้าไม่เห็นฟัน
เอาใส่คอก่อน คอก่อน
โอ้ ผมอยู่สู้บ้านกี่
ดีไม่ดี
เอาก้มยกมือไหว้ด้วย ก้มยกมือไหว้ด้วย
หันมามองทางนี้หน่อย
Nè, ngư mũ, sơ đạ mũ, vào đây không chả cái đấy.
เอาก็ใส่ต่อ ข้อมือ
ไม่ มือ มือนี่จอกเลย
ซ้ายตัวเนาะ ซ้ายเลย ซ้ายเลย
มือมุ ทากเลย
มือซ้ายดีกว่า มือขวาไม่ดี ต้องใช้มือซ้าย
เอายิ้มด้วย
ยิ้มด้วย
เจ้า
เดี๋ยวเราตามแจ้ทำไมเอ๊ะ ถ้าเซอร์เจ๊เมียนหา
อ้าว
มือมุ มือมุได้เหรอ
ต่อไปแหวน เอาใส่แหวน ใส่แหวน นิ้วไหน นิ้วชี้บ่
อย่าไปลงไหว้เจ้าสาวนะ
Đạ thì chí, đạ thì chí.
เดี๋ยวค่อยกลับ แป๊บนึง
มือมุทากเลยเด้อ ไม่มือแต่จีนนะ
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย อย่าไปกราบตักเจ้าสาวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ ได้โต
เดี๋ยวหอมมือด้วย หอมมือด้วย ใส่แหวนเสร็จหอมมือด้วย
พ่อบ้านมื่นจี้เลยนะ
เออ
นะ ถ่ายแม่ไปจ่ายเจ้า
มื่นจี้เลยนะ จี้นะ
เอาใส่แหวน หอมมือด้วยแน่
พอเดี๋ยวบีบ
ค้างไว้ก่อน ทำไมโชว์ไปบ้านแล้ว พ่อ อะไรอีกนั่น
เอาขนมมันหอมมือ
สั่นทำไม มือต้องสั่น อย่าสั่น อย่าสั่น
สั่นสู้เด้อน่ะ สั่นสู้
ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน
นุ่นหอมมือน้องนนท์ด้วย
หอมมือด้วย
หอมแน่ หอมแน่
เอาหอมก่อน หอมก่อน
หอมอะไร
เอาหอมอ่ะ งั้นเคยมั่นบ่ เองรักเขาไหมล่ะ เองรักเขาไหม หอมอ่ะ ดูนี่
มาเธอลีนาเธอไม่กิน
แก้ว
หมดยัง หมดยัง
เวลาอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ทำเป็นอาย โอ้โห หอมแก้มก่อน ผู้ชายหอมแก้มก่อน
เออ
ยังไม่ได้ใช่ไหม โอเค งั้นยัง รอแต่ง
โอ้ มันเกินเกิน
อันนั้นรอแต่งครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ แม่บอกว่ายัง
เตือนบ้านเส้น
เดี๋ยวผมไปเอาหอมหลังครัวมาให้ก่อน
เสร็จแล้ว
ผูกข้อมือเนาะ บัดนี้เนาะ มาเด้อ บัดนี้เด้อ ไผสิผูกข้อมือจักบาท กว่าปาก
โอ้ย มีจักบาทวะเฮาวะ
นั่งแบบนี้นี่
โอ้
นั่งแบบนี้
ก็จบพิธีไปนะครับ
เออ ลืมเอาเงินเหรียญจากบ้านมาอีกเลย
โชว์แหวนกันหน่อย โชว์แหวน โชว์แหวน มือชนกัน มือชนกันเลย โอเค หนึ่ง สอง
อ๋อ
มองตากันหน่อย มองตากันหน่อย
เรียบร้อยครับ
โอเค
ต่อไปก็ผูกข้อไม้ข้อมือครับผม โอ้ย พอจะผูกข้อไม้ข้อมือพากันหนีกลับบ้านเลย โอ้ มากินข้าวฟรีตัวนี้
แต่ละช่างนะคะ เขาจะผูกแขนกันคนละเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะมาดูนะคะว่าแขนคนละเท่าไหร่นะคะ อ๋อค่ะ ใครสนใจจะผูกแขนออนไลน์นะคะ ก็
โอ้ย เดี๋ยว เออ โอ้ย สองคนนี้เลย
เดี๋ยวมาใช้การไม่ได้นะ เจ๊จ๋า
เรามีสเปรย์
ตอนนี้ก็จะผูกข้อมือนะครับ ผูกข้อมือ
ใช่ค่ะ ผูกแขนออนไลน์ได้
กดตรงกลาง
รับสแกน QR code ค่ะ ถ้า QR code นุ่นไม่ว่าง QR code นาว่างค่ะ
เอามาเด้อ คนละ 1,000 คนละ 1,000 พี่น้อง
อันนี้จ้างมาเท่าไหร่คะ อันนี้จ้างมาเท่าไหร่ โอ้ เกี่ยว
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่บ้านจะรวย เจ๊แมคโครซิ่ง พันดุ
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอารถแมคโครมาผูก
อันนี้คุณนาย คุณนายร้อยไร่
นายร้อยไร่ แม่ไปผูกแขนเด็ก
แล้วคนนู้นล่ะที่คน
นายผูกแขน แม่มีไฟผูกแขน
สัปเหร่อ สัปเหร่อ เอ้ย ไม่ใช่สัปเหร่อ สัปเหร่อ
500 ดึงออก 100 ใส่กระเป๋าไว้
ค่าน้ำมันรถเนาะ
สัปเหร่อเมื่อไหร่จะไปหมั้นคะสาวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
คุณยายอายุเท่าไหร่อ๋อเนี่ย ไม่ใช่จะ 100 ปีแล้วบอก
หุ้มเลย
ถึงคิวสัปเหร่อ
ขอให้รักกันนานๆ หุ้มก็มัดเอาไว้
เอามัดไม่ได้หรือม้วนเอานะ
มันไม่ถึง มันไม่ถึง แค่จะตีกันอย่างเดียว
แค่จะกัดกันอย่างเดียว
สาธุ เรียกแล้ว มันถูก 50,000 นะนี่ 50,000 จำไว้นะ 50,000 นะ เดี๋ยวพี่หมั้น เดี๋ยวจะมาเรียกนะ 50,000
สี่ 50,000
ก่อนจะเอา 50,000 คืนเมื่อไหร่จะไปแต่งน้องมด
เดี๋ยวจะไปเร็วๆ นี่แหละ
เมื่อไหร่คะ
เอาเข้ามาใส่ไปก่อนแล้วเนาะ เขาใส่ไป 50,000 แล้ว
ใส่ไป 50,000
เอาละ เข้าไปผูกแขนเลย เขาเอาค่าสินสอดไปละล้านหนึ่ง
แม่ไปไหน
มาดูช่างเอี่ยวให้พรหน่อยสิ
ช่างเอี่ยวผูก 20 แต่กิน 100
อยู่ด้วยกันนานๆ เด้อ รักกันนานๆ เด้อ
แค่นี้
ช่างเอี่ยวไม่ได้ผูกนะ
ไม่ได้ผูกนะ คาบแล้วก็มาไว้ตรงนี้ เอา เอา คาบเนี่ย เนี่ย คาบเนี่ย เอาคนละข้าง เนี่ย คนละข้างเนี่ย เนี่ย มันยาวอยู่เนี่ย
โควิด
เออ โควิด
เออ โอ้
โซบสกปรก
เดี๋ยวงานแต่งโดนแน่นอน
แต่งแล้วไปแลกเงินเหรียญมาสักพันหนึ่ง
งานแต่งเจอเงินเหรียญแน่
สงสัยงานแต่งไม่แต่งหรอก งานพอดี
เอ้า เสี่ยอันก็มาครับ
งานก็มาเนาะเนี่ย
โอ้ยอีสานใต้ดำแต่งครับ
คู่รักกันนานๆดูแลกันดีๆช่วยกันทำมาหากิน
ขอให้น้อง มีความสุขรักกันให้มากมากนานๆรักนะรักกันน้อยๆแต่ต้องนาน
รักเสี่ยอันด้วยนะ
มาเสี่ยบอยครับบอกว่าอะไรแต่งครับ
ๆบอยเหรอ รักกันจ้ารักกันน้อยๆแต่ต้องรักนานๆ
เล่นโดนผูกแขนโลกยัง
ผูกแล้ว
ผูกแล้วนะ
ซึ่งกันและกัน
ผูกคนแรกเนาะ
ไหนใครอีกหมดแล้วเหรอ ยัง จ้า
อ่ะสอรอที่ปู จำนวนเงินเท่าไหร่
สรสรหมอใหญ่
กินลอยซอยเศร้าครับกินลอยซอยเศร้า
เอาอวยพรสิ
อวยพรให้น้องทำงานน้องอะไร
พรให้น้องรักกันนะ
พอน้องนนท์น้องนุ่นรักกันนานๆ
อยากแชร์ FC เยอะ
เอาไปให้เสียบดินหน่อย
คนสองคน
ไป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 
ขอให้ใช่กันเข้าใจกันก็พอ
เสียตินครับ
เจ้าสาวดีกว่า
อ่า
เรียกปูแล้วเนาะ
เป็นปูได้ป่ะดิ ปูไป
ใช่ไหม
มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเด้อ
มีอะไรก็คุยกันดังๆเด้อคุยเบามันก็ไม่ได้ยิน
ไอ้นู้นอ่ะเรือ
เรื่อง
คนนี้เป็นน้ำคนนี้เป็นไฟ อย่าเป็นไฟด้วยกันทั้งสอง
น้ำมันไหม
คนนี้โกรธคนนี้ก็รู้จัก
ไฟ
รู้จักอะไรนะรู้จักอ้อนหน่อยเด้อ
รู้จักอ้อน
อย่าต่างคนต่างโกรธกันนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานเนาะ อยู่ด้วยกันนาน
เราพูดคำเดียวครับรู้ไหม
ครับ
ให้มาเก็นรั่วนะเดี๋ยวโดนเครื่องเขา
ครับ ครับไม่รวมบอก
ครับอย่าเถียง
พูดไม่ฟังตบเลย
โอ้โหดมาก
เชื่อเมียได้
คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ